คลิปนี้มีการสปอย Reign of Fire อย่างหนักหน่วง มีมุกตลก 5 บาท 10 บาท และมีไฟอันร้อนแรงจนไม่มีอะไรป้องกันได้ แม้แต่
Ophtus Zero แว่นสำหรับเกมเมอร์และคนรักหนังโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อรุ่น Zero ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมส่วนลด 100 บาท ในวงการหนังและเกมในยุคปัจจุบัน ถ้าแอดนิกเอ่ยถึงมังกรกับแฟนตาซีเนี่ยท่านผู้ชมคงจะนึกภาพออกทันทีเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังแฟนตาซียุคกลางอย่างใน Game of Thrones โลกพ่อมดของแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเจ้ามังกรสม็อกใน The Hobbit ของปีเตอร์แจ็กสัน แต่ถ้าให้นึกถึงมังกรกับคำว่าความเป็นไซไฟแล้วก็คงจะมี stun กันไปบ้างเลยใช่ไหมครับ เพราะถ้าไม่นับพวกมังกรอวกาศอย่างใน Star Wars ซึ่งผมมองว่ามันเป็นแฟนตาซีมากกว่าไซไฟนะถึงจะมียานอวกาศก็เถอะ ก็แทบไม่ค่อยมีผลงานไซไฟไหนที่พูดถึงเจ้าสัตว์เลื้อยคลานบินพวกนี้เลย นอกจากเรื่องเดียว นั่นก็คือ Reign of Fire หรือในชื่อไทยกองทัพมังกรเพลิงถล่มโลก หนังสัตว์กินคนแนว post-apocalypse ที่จับเอาสัตว์ในเทพนิยายอย่างมังกร มาใส่ไว้ใน setting โลกหลังการล่มสลาย เมื่อมนุษยชาติต้องเกือบสูญพันธุ์เพราะดันไปขุดเจอมังกรที่ออกมาทำลายโลกทั้งใบ ทำให้คนที่เหลือรอดต้องหาทางดิ้นรนในวันที่มังกรครองโลก หนังเรื่องนี้นอกจากจะนำแสดงโดยดาราระดับ A-list ในยุคที่แต่ละคนเนี่ยยังไม่ค่อยดังเปรี้ยงป้างกันอย่างทุกวันนี้แล้วนะครับ ตัวมังกรเองก็ยังถูกออกแบบมาให้มีความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ และหลักความเป็นจริง ไม่มากก็น้อยแล้วนะ แถมยังใช้ CG คุณภาพสูงพอสมควรสำหรับยุคนั้น จนกลายเป็นต้นแบบให้กับมังกรของหนังและซีรีส์แฟนตาซีในยุคหลังๆอีกหลายเรื่อง จนนักวิจารณ์บางคนถึงกับบอกเลยว่าถ้าไม่มี Reign of Fire แล้วเนี่ย บรรดามังกร CG ในยุคหลังๆอาจจะไม่มีทางดูเท่แบบทุกวันนี้ก็ได้ อันนี้ต้องขอเล่าไว้หน่อยนะครับว่าในช่วง 20 ปีก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าแอนนี้จำไม่ผิด ก่อนที่ Reign of Fire จะออกฉายเนี่ยไม่ค่อยมีหนัง Live Action ที่มีมังกรเป็นตัวชูโรงสักเท่าไหร่ จะมีก็ออกแนวเป็นมังกรตลกๆ ดูเป็นแฟนตาซีเต็มขั้นอย่าง Dragon Slayer จากปี 1981 หรือถ้าให้เท่หน่อยก็เป็นเจ้ามังกรหัวใจหล่อเสียงหล่อโดยฝีมือของชอนแคนเนอรีใน Dragon Heart แต่มังกรจากเรื่องราวพวกนี้ก็มักจะเป็นตัวละครแฟนตาซีที่พูดได้ แถมถ้าไม่เป็นตัวโกงก็เป็นคนดี เอ้ย เป็นมังกรที่ดีไปเลย ไม่ใช่สัตว์หรืออสุรกายที่เราพบได้ในมังกรในหนังหลาย ๆ เรื่องในสมัยนี้ นั่นทำให้มังกรใน Reign of Fire ยังคงเป็นหนึ่งในมังกรในดวงใจของแอนนิกมาจนถึงทุกวันนี้ครับ แต่จะพิเศษขนาดไหนนั้นก็คงต้องไปดูกันในคลิปนี้กับเปิดแฟ้มมอนสเตอร์ Reign of Fire มังกรไซไฟหนึ่งเดียวของโลก Hollywood intro มา เรื่องราวของ Reign of Fire เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นของศตวรรษที่ 21 จำไม่ได้แล้วนะครับว่าตกลงมันปีไหนกันแน่ ที่ใจกลางกรุงลอนดอนได้มีการขุดเจาะพื้นดินเพื่อสร้างอุโมงค์รถไฟใต้ดิน โดยทีมขุดเจาะที่แม่งน่าจะถูกตำรวจจับมากที่สุดในโลก เพราะปล่อยให้เด็กตัวเล็กๆเดินเข้าไปในไซต์โดยไม่ใส่เครื่องป้องกัน แถมยังเอาบุหรี่ให้เด็กอีกครับ เด็กคนนี้มีชื่อว่าควิน อาเบอร์ครอมบี้ ลูกชายของวิศวกรหัวหน้าโครงการแหมถึงว่าเข้าได้เด็กเส้นนี่เอง นอกเรื่องเยอะแล้วครับ เรื่องของเรื่องก็คือทีมขุดเนี่ยดันขุดเจาะไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่ง ในนั้นควินได้เจอเข้ากับมังกรตัวหนึ่งที่เพิ่งตื่นจากการจำศีล ก่อนที่มันจะพ่นของเหลวใส่หน้าเขา แล้วบินออกไปพ่นไฟเผาคนงานคนอื่นๆ จากนั้นก็โดนกันทั้งไซต์ก่อสร้างเลยครับ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีใครรอดชีวิต นอกจากควินที่ต้องสูญเสียแม่ของเขาไป เรื่องแบบนี้เอาไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อครับ แต่จริงๆ ไม่ต้องเล่าก็ได้ เพราะในที่สุดคนทั้งโลกก็โดนย่างสดกันทั่วหน้า เมื่อพวกมังกรเริ่มแพร่พันธุ์เพิ่มจำนวนเป็นทวีคูณ จนในที่สุดพวกมันก็มีจำนวนเป็นล้านๆตัว จากนั้นหนังก็ได้เล่าต่อครับผ่านหน้าหนังสือพิมพ์และคำบรรยายว่าพวกมังกรได้เผาผลาญเมืองของมนุษย์เป็นเถ้าถ่าน แต่ดูเหมือนจะยังทำลายพวกเราได้ไม่เร็วพอนะครับ คนก็เลยช่วยมันอีกแรงครับ หลังจากกรุงปารีสกลายเป็นตอตะโก และการจู่โจมในเคนยาทำให้มีคนตายไปหลายสิบ กองทัพก็เลยตัดสินใจใช้วิธีแก้ปัญหาแบบครอบจักรวาล นั่นก็คือ คุณรู้คำตอบอยู่แล้วครับ ยิงนิวเคลียร์ใส่มังกรแม่งเลย ซึ่งสามารถฆ่าพวกมันไปได้มากมาย แต่ก็ไม่มากพอที่จะรับมือกับการแพร่พันธุ์อันรวดเร็วของพวกมันได้ และที่แย่กว่านั้นก็คือระเบิดทำให้คนบริสุทธิ์ต้องตายไปนับไม่ถ้วน พอถึงปี 2020 ซึ่งเป็นปียอดฮิตของหนังไฮยนะหรือยังไงไม่รู้นะครับ มนุษย์ก็อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์เต็มที เหลือแค่ผู้รอดชีวิตเพียงหยิบมือที่กระจัดกระจายกันไปทั่วทุกแห่งในโลก หนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มของควินที่เติบโตมาเป็นคริสเตียนเบล และต้องคลุกอยู่ในปราสาทโบราณหลังเก่า ใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆด้วยความหวาดกลัว ชนิดจะนอนก็นอนหลับได้ไม่เต็มตาครับ เพราะต้องคอยระวังมังกร จะออกไปเก็บเกี่ยวพืชผักที่ปลูกไว้ก็ออกไปไม่ได้ครับ เพราะมีมังกรคอยดักเขมือบพวกเขาอยู่ เรียกได้ว่าทุกย่างก้าวที่ออกไปนอกปราสาทอาจหมายถึงความตายได้ทุกเมื่อ ความหวังเดียวจึงเป็นการอดทนครับ ทนไปเรื่อยๆครับ กินน้อยใช้น้อยไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกมังกรจะไม่เหลืออะไรให้กิน และอดตายกันไปเอง ฟังแล้วไม่รู้ว่าระหว่างคนกับมังกรนี่ใครจะอดตายก่อนกันครับ ดูแล้วน่าจะเป็นพวกแรกมากกว่า ตัวละครในหนังเล่าว่าพวกมังกรนั้นมีชีวิตอยู่มานานตั้งแต่ยุคของไดโนเสาร์ และพวกมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปด้วยครับ ไม่มีใครรู้ว่ามังกรในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นมีหน้าตาเป็นยังไง แต่ถ้าจะให้เดานะครับจากการที่พวกมันเป็นผู้ล่าระดับสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ถึงขนาดฆ่าล้างบางไดโนเสาร์ได้เนี่ย ก็แสดงว่ามันอาจจะถึงจุดสูงสุดของวิวัฒนาการไปเมื่อหลายสิบล้านปีก่อนแล้ว และหน้าตาของมังกรโบราณก็อาจจะไม่แตกต่างจากผู้ที่เห็นกันในปัจจุบันมากนัก แอนนี่เดาว่าก็น่าจะเหมือนกับพวกจระเข้แหละครับที่ไม่ค่อยเปลี่ยนไปมากนักตลอดหลายล้านปี ต่างกันแค่ขนาดกับลักษณะปลีกย่อยของจระเข้บางสายพันธุ์ หน้าตาของมังกรแห่ง Reign of Fire ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัตว์หลากหลายชนิด ทั้งหนังของงูและจระเข้รูปร่างท่าทางของมังกรโคโมโด รวมถึงช้าง สิงโต ฉลาม และ รถแลมโบกินี่ครับ What the fuck เพื่อทำให้ดูปราดเปรียวสวยงาม เอาจริงเลย ทั้งหมดนี้ผสมกันออกมาเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีขาหลังสองข้าง ส่วนขาหน้าหลอมรวมกับปีก ซึ่งเป็นลักษณะที่แฟนๆมังกรแฟนตาซีเขาเรียกกันว่า wyvern ล่ะครับ คือถ้าเป็นมังกร dragon เนี่ยจะต้องมีสี่ขาเต็มๆ เหมือนกับใน Dragon Heart สายพันธุ์นี้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการกินสัตว์อื่นทุกชนิดที่เจอ บางครั้งก็เผาเหยื่อจนเป็นขี้เถ้าก่อนที่จะกิน และด้วยการเพิ่มจำนวนที่รวดเร็ว ก็คงไม่แปลกละครับ ถ้าเกิดมันจะกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นจนเฮี้ยน ไม่รู้ว่าสัตว์ทะเลในยุคโบราณเนี่ยโดนมันเขมือบไปบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ว่ากันว่าเมื่อไม่มีอะไรให้กินอีก พวกมันจะลงไปจำศีลใต้ดินจนกระทั่งโลกกลับมามีสิ่งมีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งถ้าดูจากตำนานเกี่ยวกับมังกรในยุคต่างๆของประวัติศาสตร์โลก ไม่ว่าจะเป็นยุคกลางหรือยุคไวกิ้ง อันนี้ก็เดาว่านะครับ มันน่าจะปรากฏตัวให้คนยุคโบราณได้เห็นกันบ้าง แต่จะโผล่มาไม่เยอะพอที่จะฆ่าล้างบางคนได้หมด อันนี้เป็นแค่ทฤษฎีส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องเชื่อมาก พอมาถึงเรื่องราวในหนัง พวกมันก็ปรากฏตัวขึ้นในยุคสมัยใหม่ โดยเริ่มจากตัวที่ควินไปเจอตอนเด็ก ซึ่งอยู่ในภาวะจำศีลมานานแค่ไหนแล้วก็ไม่มีใครรู้ อาจจะแค่หลักร้อยปี หรือเป็นล้านล้านปีก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังนี่ก็แสดงว่าพวกนี้เนี่ยมันคือสัตว์อมตะดีๆนี่เอง เรามาดูลักษณะอย่างอื่นของพวกมันกันบ้างครับ มังกรปกติที่พบเห็นได้ทั่วไป มักมีขนาดใหญ่กว่ารถบรรทุก มีประสาทตาและมีจมูกรับกลิ่นที่ดีเยี่ยม ชนิดที่ว่าขนาดเหยื่ออยู่ใต้ดินลึกลงไปมันก็ยังได้กลิ่นครับ ว่ากันว่าพวกมันสามารถตามกลิ่นมนุษย์กลับไปยังที่พักอาศัยเพื่อจับกินได้ แต่จมูกที่ดีก็ใช่ว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกมันเสมอไป เพราะพวกมังกรเกลียดกลิ่นศพพวกเดียวกันครับ ที่ไหนมีมังกรนอนตายอยู่ก็จะไม่มีมังกรตัวอื่นเข้าไปใกล้อีก เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่พวกผู้รอดชีวิตใช้หลบหนีจากการตรวจจับของพวกมัน ลักษณะที่ร้ายกาจอีกอย่างหนึ่งของพวกมันก็คือความสามารถในการบินที่เร็วมากๆครับ เร็วจนไม่น่าเชื่อว่าสัตว์ตัวใหญ่ขนาดนี้จะทำได้ แต่ทางทีมงานผู้สร้างหนังก็เหมือนจะพยายามออกแบบให้พวกมันมีปีกขนาดใหญ่กว่าตัว จนไม่ใช่แค่พอบินได้ครับ แต่ยังสามารถบินกลับตัวกลางอากาศได้อย่างคล่องแคล่ว บางครั้งก็เหนือกว่าเครื่องบินของพวกมนุษย์ซะอีก แต่ความสามารถหลักที่ทำให้พวกมังกรกลายเป็นมฤตยูอย่างแท้จริงก็คือ ความสามารถในการพ่นไฟครับ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในตำนานมังกรทุกประเภท ต่างกันตรงที่มังกรของ Reign of Fire นั้นมีคำอธิบายที่ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์อยู่บ้างครับ ปกติแล้วมังกรในผลงานแฟนตาซีเรื่องอื่นเนี่ยจะพ่นไฟออกมาจากปากหรือทางจมูก แต่เนื่องจากร็อบโบแมนที่เป็นผู้กำกับเนี่ยแกแอบสงสัยว่าทำไมปากของมังกรที่พ่นไฟมันถึงไม่ไหม้วะ ซึ่งถ้าเป็นในโลกแฟนตาซีมังกรก็มักจะเป็นสัตว์ที่มีภูมิคุ้มกันไฟอยู่ในตัวอยู่แล้ว แบบใน Game of Thrones หรือมังกรเดรโกในเรื่อง Dragon Heart ซึ่งเรื่องหลังนี่จะแปลกกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ตรงที่มังกรจะไม่สามารถพ่นไฟได้เอง แต่ต้องมีการฝึกฝนการเปิดบ่อไฟในร่างกาย บางตัวก็ฝึกไม่สำเร็จนะครับ โอเคกลับมาที่ Reign of Fire กันก่อน ทางผู้กำกับเนี่ยเขาคงมองว่าภูมิคุ้มกันไฟมันฟังดูไม่วิทยาศาสตร์เอาซะเลย พี่แกก็เลยตั้งใจออกแบบการพ่นไฟของมังกรเสียใหม่ โดยดูจากสัตว์ในโลกจริงๆครับ อย่างงูจงอางที่เนี่ยแหละครับว่าพ่นไฟไม่ได้แน่นอน แต่มันสามารถพ่นพิษได้เป็นระยะทางไกลๆ แต่แรงบันดาลใจที่น่าสนใจกว่าก็คือแมลงปีกแข็งที่เรียกว่า Bombardier Beetle ซึ่งยิงสารเคมี 2 ชนิดออกมาจากช่องท้อง พอผสมกันก็จะกลายเป็นกรดที่โดนแล้วปวดแสบปวดร้อนสุดๆ ฟังดูคุ้นๆไหมครับ ในบ้านเราก็มีครับ รู้จักกันในชื่อแมลงตดครับ แต่ก่อนพบได้ตามต่างจังหวัด ใครที่ไม่เคยโดนมันตดใส่นี่แนะนำให้ลองครับ รับรองว่าจะจำไม่รู้ลืมเป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิต โบแมนได้ใช้ตัวอย่างจากสัตว์พวกนี้ในการสร้างการพ่นไฟของมังกรของเขา ซึ่งจะว่าไปมันก็ไม่ได้พ่นไฟจริงๆหรอกครับ แต่จะพ่นสารเคมี 2 ชนิดออกมาจากต่อมที่ลำคอ ปกติเจ้าสารนี้จะไหลย้อยออกจากปากของมันอยู่เรื่อยๆ ถ้าเหยื่อถูกสารชนิดใดชนิดหนึ่งพ่นเข้าหน้า ก็จะเกิดอาการระคายเคืองอย่างหนัก จนตาบอดได้ไปชั่วขณะ เหมือนที่ควินโดนครับ ตาแดงแปรดเลยต้องล้างด้วยน้ำเปล่าโดยด่วน ทว่าเมื่อไหร่ที่สาร2ชนิดผสมกันแล้วสัมผัสกับอากาศภายนอก มันก็จะลุกพรึบขึ้นมาเป็นไฟนาปาล์มธรรมชาติ ที่ร้อนมากจนสามารถหลอมเหล็กรถถัง ระเบิดตึกหินจนกระจุย และเผาคนให้กลายเป็นขี้เถ้าได้อย่างรวดเร็ว ลักษณะการพ่นไฟแบบนี้แหละครับ ที่ว่ากันว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังมังกรในยุคหลังๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรฮังการียนหางหนามในแฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี หรือมังกรของดิเนริสทาร์แกเรียนใน Game of Thrones หรือแม้แต่หนังที่เพิ่งฉายไปไม่นานนี้อย่าง God of Egypt ซึ่งไม่มีมังกรนะครับ แต่ว่ามีงูยักษ์ที่พ่นไฟออกมาจากปาก ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับมังกรใน Reign of Fire เดะเลยครับ นอกเหนือจากไฟ ร่างกายที่ใหญ่โต พละกำลังมหาศาล และความสามารถในการบินแล้ว เจ้ามังกรยังมีสติปัญญาที่เหนือกว่าสัตว์ทั่วไป รู้จักใช้ไหวพริบในการไล่ต้อนเหยื่อให้จนมุม ทำให้พวกมันกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ ไม่แปลกที่สัตว์เหล่านี้เกือบจะทำให้มนุษย์ต้องสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ แต่ไม่นานครับพรรคพวกของควินก็ได้รู้ว่าปัญหาของพวกเขาไม่ได้มีแต่อสูรกาย เพราะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่ามังกร นั่นคือ
หวยกันเนี่ย
อันนี้พี่แกพูดเองนะครับ ผมไม่ได้พูดนะครับ หลายวันต่อมา นักล่ามังกรกลุ่มหนึ่งจากเคนตักกี้ก็ได้มาถึงปราสาทที่พวกควินอยู่ นำโดยแมทธิวแมคกอนาเฮในบทบาทของเดนตันแวนแซน ตัวละครที่เหมือนกับผู้พัน KFC ที่โดบยามาเกินขนาด ไม่รู้พี่แกจะคลั่งไปไหนครับ คนกลุ่มนี้มาพร้อมกับอาวุธครบมือทั้งปืน รถถังและเฮลิคอปเตอร์ และความรู้เกี่ยวกับจุดอ่อนเพียงไม่กี่อย่างของมังกร หนึ่งในนั้นก็คือ ปกติแล้วมังกรพวกนี้เนี่ยสายตามันจะดีเยี่ยมครับในเวลากลางวัน
และยิ่งเยี่ยมกว่าในตอนกลางคืน
อ่าฮะ แต่กลับมองไม่ค่อยเห็นในแสงแดดช่วงรุ่งสางหรือโพล้เพล้ครับโฉบที่ไรเนี่ยพลาดตลอด พวกของแวนแซนจึงคิดค้นวิธีพิเศษขึ้นมาเพื่อเล่นงานพวกมัน เพราะพวกมันนั้นบินได้ไวมากจนปืนใหญ่รถถังและอาวุธอื่นๆยิงไม่โดน วิธีที่ว่าก็คือ ฟังดีนะครับ การส่งพลร่มจำนวนหนึ่งขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ บินขึ้นไปยังระดับความสูงเหนือหัวมังกรจากนั้นก็ทิ้งตัวลงมา แล้วใช้ปืนยิงตาข่ายยิงใส่ปีกมันกลางอากาศ จนมันบินไม่ได้แล้วก็หวังว่ามันจะตกลงไปตายเองครับ พลร่มพวกนี้ถูกเรียกว่าทูตสวรรค์ ซึ่งเป็นชื่อที่เท่มากครับสำหรับคนที่กำลังจะได้ไปสวรรค์ในเวลา 17 วินาที หลังกระโดดจากเครื่องบิน ว่ากันว่าพวกนี้ฆ่ามังกรมาแล้วหลายตัว แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดหน่อยก็ตายกันได้ง่ายๆครับ ซึ่งในหนังก็ตายกันแทบยกทีม ดูแล้วก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่ามันไม่มีวิธีที่เท่น้อยกว่านี้ แต่ว่าได้ผลกว่านี้แล้วเหรอวะ อย่างดีครับที่อย่างน้อยพวกนี้ก็ยังสร้างโอกาสให้คนอื่นๆ สามารถฆ่ามังกรลงได้ตัวหนึ่ง เพราะพอมันเข้าเป้าแล้วไม่ว่าอาวุธอะไรก็สามารถโค่นมันลงได้ถ้าแรงพอ อย่างปืนยิงฉมวกที่สอยมันลงมากระแทกพื้น จากนั้นจะตามไปซ้ำด้วยขวานก็ตามสบายครับ นั่นแสดงว่าถึงจะดูตัวใหญ่แข็งแรง แต่มันก็มีเลือดเนื้อมีอวัยวะภายในเหมือนกับคนเรา เละไปสักอันมันก็เดี้ยงแล้วครับ แต่กว่าจะถึงจุดที่เราจะยิงมันได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ อย่างเจ้าตัวนี้ที่ทำให้แวนแซนเสียคนไป3คนเพื่อแลกกับมังกรเพียง1ศพ ซึ่งเมื่อคำนวณจากประชากรมนุษย์ที่เหลือในโลกกับมังกรเป็นล้านๆตัวแล้ว เราก็น่าจะฆ่ามันได้หมดในเท่าไหร่นะพี่
320 ปี
320 ปีเลยนะครับ พระเอกนี่แก่ตายไป3ชาติก็ยังฆ่าไม่หมดเลยเนี่ย แต่โชคยังดีครับที่แวนแซนยังค้นพบจุดอ่อนถึงตายอีกอย่างหนึ่งของพวกมัน นั่นก็คือไอ้มังกรนับล้านตัวที่บินว่อนอยู่ทั่วโลกเนี่ย มันเป็นตัวเมียทั้งหมดครับ ส่วนตัวผู้นั้นมีเพียงตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งมังกรตัวผู้ก็มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียนับ10เท่า และมีหน้าตาที่ต่างออกไปเล็กน้อย นั่นคือหนามบนหัว และส่วนของเขาที่ยาวงงกว่าเหมือนจะเป็นมงกุฎให้กับราชาของเผ่าพันธุ์ พวกเขาสันนิษฐานว่าการสืบพันธุ์ของพวกมังกรน่าจะคล้ายคลึงกับปลาเหมือนกับปลาแซลมอนนะครับ ที่ตัวเมียจะวางไข่ไว้และให้ตัวผู้เอาน้ำเชื้อมาผสมกับไข่ในภายหลัง ตัวผู้ตัวเดียวจึงสามารถผสมกับไข่ได้นับไม่ถ้วน จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกมันถึงแพร่พันธุ์ได้เร็วนัก สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวางไข่ของมังกรเนี่ยมีอยู่ในเกม Reign of Fire ครับ เห็นอยู่แวบๆ ซึ่งออกมาลงให้กับเครื่อง PlayStation 2 คือ Nintendo GameCube และ Game Boy Advance อันนี้เนี่ยเคยเล่นแต่เวอร์ชัน PS2 นะครับ เกมเก่ามากแต่ภาพก็ใช้ได้เลยสำหรับสมัยนั้น เมื่อมังกรตัวเมียโตเต็มที่มันก็จะเริ่มวางไข่ครับโดยเลือกอาคารจากฝีมือมนุษย์ที่มีความมั่นคงอย่างพวกป้อมปราการหรือปราสาทมาใช้ทำรัง ไข่มังกรมีสีแดงส้มขนาดประมาณ1ฟุตเปลือกดูใสจนมองเห็นข้างใน ลูกมังกรที่เพิ่งฟักออกมาจะต้องเดินไปมาบนพื้นเหมือนกับไดโนเสาร์จนกว่าจะแข็งแรงพอที่จะบินได้ ทีนี้แผนของแวนแซนก็คือถ้าพวกเขาสามารถฆ่าเจ้าตัวผู้ที่อยู่ในลอนดอนได้พวกที่เหลือก็จะสืบพันธุ์ไม่ได้ครับแล้วก็ตายกันไปจนหมดเอง ถึงแม้ว่าควินจะได้เห็นเจ้าตัวผู้ฆ่าแม่ของเขากับตาแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะพาคนของเขาไปหาที่ตายกับแวนแซน เพราะถ้ามีมังกรสักตัวตามรอยพวกเขาย้อนกลับมาที่ปราสาททุกคนที่นี่ก็จะตายกันหมด แวนแซนก็หาได้แค่ไม่ครับบังคับเกณฑ์คนของควินซะเลยจากนั้นก็ยกพลออกเดินทางไปล่าเจ้าตัวผู้ที่ลอนดอน แต่ไม่ต้องไปไกลถึงลอนดอนหรอกครับเจ้าตัวผู้ก็ออกมาต้อนรับซะก่อนโดยขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารและไฟที่ร้อนเป็นพิเศษโฉบมาแค่ทีเดียวทีเดียวเท่านั้นครับพวกของแวนแซนก็โดนฌาปนกิจกลายเป็นฝุ่นกันหมด แถมเจ้ามังกรยังย้อนกลับมาที่ปราสาทตามที่ควินคาดไว้เป๊ะเลยแล้วก็เผาคนตายไปหลายสิบคน ลาก่อนพี่เจิด ในเมื่อใช้คน30คนพร้อมอาวุธเต็มอัตราศึกก็ยังโค่นมันลงไม่ได้แวนแซนก็เลยต้องกลับมาที่ปราสาทครับเพื่อมาพาตัวพระเอกที่มี plot armor ไปแทน เขาพาตัวควินไปยังลอนดอนโดยคราวนี้เลือกที่จะบินเลียบชายฝั่งที่ไม่ค่อยมีมังกรอาศัยอยู่มันน่าจะคิดได้ตั้งแต่แรกนะเนี่ย พอไปถึงลอนดอนที่นั่นพวกเขาก็พบกับมังกรตัวเมียหลายร้อยตัวและเจ้ามังกรตัวผู้ที่อดอยากจนต้องกินพวกเดียวกันเอง ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับเพราะมันทำให้พวกตัวเมียหายหน้ากันไปหมดเหลือแค่ตัวผู้เพียงตัวเดียว
คิดในแง่ดีสิ ตอนนี้เราเป็นต่อมัน3-1แล้วนะ
จ้า แวนแซนวางแผนที่จะยิงหน้าไม้ระเบิดใส่ปากเจ้ามังกรซึ่งเป็นแผนที่บ้าเบนสุดๆทุกคนก็เลยต้องกระดกขวดย้อมใจกันสักหน่อย
วันออก อย่าคิด อย่าลังเล เฮ้ย น้ำนี่หว่า เออ เอาไว้เลย เดี๋ยวได้ใช้แน่
ในช่วงชุลมุนนั้นควินดันทำหน้าไม้ตกครับ แวนแซนก็เลยต้องลุยเดี่ยวยิงหน้าไม้เข้าปากมันแต่พลาดครับเลยใช้ขวานกะจะกระโดดเข้าไปเฉาะปากมันแทนคงไม่ต้องบอกนะครับว่าผลเป็นยังไง จากนั้นควินก็ล่อมันมาที่พื้นล่อให้มันพ่นไฟใส่แล้วยิงหน้าไม้เข้าปากตอนที่นาปาล์มของมันจุดระเบิดพอดีเจ้ามังกรเลยโดนระเบิดหัวขาด หลังจากที่มันตายลงพวกของควินก็ไม่ได้เห็นมังกรอีกเลยครับเป็นเวลาหลายเดือน น่าจะหมายถึงจุดจบของเผ่าพันธุ์ของพวกมันในท้ายที่สุดหรืออาจจะไม่ใช่ครับ ตัวหนังและเกมเนี่ยไม่ได้อธิบายระบบการสืบพันธุ์ของพวกมังกรไว้อย่างครบถ้วนและในบรรดาบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้เลย พูดก็พูดนะครับไอการที่ทั้งเผ่าพันธุ์มันมีตัวผู้แค่ตัวเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูเสี่ยงมากจนดูไม่น่าจะสมเหตุสมผลในแง่ของวิวัฒนาการ บางทีพวกนี้อาจจะเป็นแค่ฝูงเดียวที่รอดมาจากภาวะอดอยากที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว หรือเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าที่ตัวละครเข้าใจว่ามีตัวผู้แค่ตัวเดียวนั้นจะไม่ใช่เรื่องจริงครับ ส่วนตัวแอนนิกเนี่ยคิดว่าถ้ามันมีตัวผู้เนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวผู้นี่มันจะต้องเกิดมาจากอะไรสักอย่าง ถ้ามันใช่ไข่ของตัวเมีย ก็เป็นพวกตัวเมียนั่นแหละที่เปลี่ยนเพศได้ เหมือนกับไดโนเสาร์ในจูราสสิกพาร์ค หรือถ้าในโลกจริงของเราก็คือพวกกบบางชนิด หรือปลาทะเล อย่างปลาแรสหัวน้ำเงิน ปลาทะเลสวยงามที่อยู่กันเป็นฝูง โดยมีตัวผู้แค่ตัวเดียว พอตัวผู้ตายตัวเมียตัวหนึ่งจะเปลี่ยนเพศมาเป็นผู้นำฝูงแทน ถ้ามังกรใน Reign of Fire เป็นอย่างที่ว่านี้เหมือนกัน ก็แสดงว่าในอนาคตพวกมันจะเพิ่มจำนวนกลับมายึดครองโลกอีกครั้งแน่นอน หรือต่อให้ที่ว่ามันนี้ผิดหมดนะครับ และไอตัวผู้นั้นเป็นตัวผู้แค่ตัวเดียวในโลกจริงๆ การฆ่ามันก็ไม่น่าจะทำให้ตัวเมียที่เหลือหายวับไปเหมือนกับโดนธานอสดีดนิ้วหรอกมั้ง จึงดูเหมือนว่าพวกมนุษย์จะยังต้องเจออสูรกายบินเป็นล้านๆพวกนี้ไปอีกนานเท่าไหร่นะ
320 ปีนะ
อ๋อ320 ปีครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นี่ แอนนิกดู Reign of Fire มาได้ประมาณ 13 รอบแล้วครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าชอบแค่ไหน และหลังจากผ่านมาแล้วเกือบ 20 ปี นับตั้งแต่หนังเริ่มออกฉาย ผมก็ยังแอบรู้สึกทึ่งหน่อยๆนะครับ ที่หน้าหนังมันยังดูดีอยู่เลย ทั้งตัวดีไซน์มังกรและคุณภาพของ CG ที่ถือว่าไม่เลวเลยครับในสมัยนั้น และก็ตัวละครมนุษย์ที่โหดมันฮาน่าติดตาม ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับ เพราะแต่ละคนก็ตัวเบ้งๆกันทั้งนั้น ทั้งคริสเตียนเบลที่ยังไม่ได้เล่นบทเป็นแบทแมน ทั้งแมทธิวแมคกอนาเฮ รวมถึงจะมีพี่เจิดเจอราร์ดบัตเลอร์ ก่อนที่พี่เขาจะดังจากการถีบคนลงบ่อใน 300 เราคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดวันนี้เราเอา 3 คนนี้มาอยู่ในเรื่องเดียวกันเนี่ย ทุนสร้างหนังมันจะบานขนาดไหน พูดถึงทุนสร้าง หนังเรื่องนี้ทุนสร้าง 60 ล้านครับ ดอลลาร์นะ แต่พอออกฉายในปี 2002 ก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังที่แค่ 82 ล้านดอลลาร์เท่านั้น พร้อมกับคำวิจารณ์ส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างเป็นไปในแง่ลบทั้งจากคนดูและนักวิจารณ์ ที่ดีๆก็มีโจเลดอนครับจากเว็บไซต์วาไรตี้ที่บอกว่าหนังเรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นสำหรับหนังแนว post-apocalypse ที่ทายดูเอามันแล้วก็พอได้ พร้อมกับชมผู้กำกับอย่างร็อบโบแมนที่สามารถผสมผสานความเป็นแฟนตาซียุคกลาง กับความเป็นหนังแอคชั่นแนวทหารเข้ากับการผจญภัยแบบแมดแม็กซ์ได้อย่างสะใจมาก ส่วนที่ลบๆก็อย่างโรเจอร์อีเบิร์ตเจ้าเก่าครับบ่นว่าหนังมันเหมือนกับการเอาไอเดียเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีอะไรเลย มาทำให้มันดูยิ่งใหญ่ แต่ก็แทบไม่สมเหตุสมผลไม่ว่าจะด้วย logic ของคนทำหนังหรือของคนดู ถึงจะมีเสียงด่าไปส่วนใหญ่นะครับ แต่นักวิจารณ์หลายคนก็ชื่นชมครับ ในความพยายามของทีมงานที่จะสร้างอสูรกายแนวใหม่จากตำนานที่มีอยู่เดิม ถึงแม้เมื่อดูกันจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันจะเบาโหวงไปหน่อยก็เถอะ Reign of Fire อาจจะล้มเหลวใน Box Office แต่พอวางจำหน่ายในรูปแบบของ home video ก็กลับกลายเป็น cult classic ที่มีแฟนเยอะจนน่าแปลกใจ หลายคนเลยตั้งคำถามว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่า ในปี 2002 เนี่ยก็เคยมีคนไปถามคำถามนี้กับคริสเตียนเบลครับ ซึ่งพี่แกก็ตอบมาว่าอาจจะเป็นไปได้ และเรื่องราวก็อาจจะสานต่อกับตัวละครที่เป็นลูกชายบุญธรรมของควิน สรุปคือก็อาจจะมีแหละครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือทั้งตัวร็อบโบแมนที่เป็นผู้กำกับ หรือตัวผู้เขียนบทอย่างแมตต์กรีนเบิร์กไม่มีใครรู้เรื่องภาคต่อที่ว่านี้เลยสักคน ผมก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อกันแน่ พยายามไปหาข่าวเพิ่มนะครับ แต่ก็ไม่เจอครับ เจอแต่รูปนี้ครับ มันเป็นรูปของนักผจญเพลิงครับที่ต่อสู้กับมังกรและจั่วหัวว่าเป็นเรื่อง Reign of Fire ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นภาพ fan-made ครับที่ทำเอาฮากันเฉยๆ แต่อ่านไปอ่านมา เหมือนว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่วาดขึ้นจาก concept art แรกเริ่มของหนัง ที่ตั้งใจจะให้กลุ่มตัวเอกไม่ได้เป็นทหาร แต่เป็นนักผจญเพลิง ที่เข้าไปปะชาดะกับมังกรในระยะประชิดเหมือนกับอัศวิน เอากับเขาสิครับ ถ้าขนาดคนกระโดดร่มลงไปยิงมังกรกลางอากาศว่าบ้าระห่ำแล้ว นักดับเพลิงที่เอาขวานกับโล่ไปบวกกับมังกรไฟตรงๆ ที่จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามเปิดแฟ้มมอนสเตอร์ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ